ครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมและเพื่อนๆนะฮะ มา ร้านเป็ดย่างคูเมือง นะฮะเราเข้าที่สาขา 5นี่ครับ คนซื้อนะฮะเยอะ เป็นเป็ดย่างนะครับ เดี๋ยวไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง โอ้ควันขโมง
เชิญจ้า เชิญด้านในเลยจ้า100 บาทจ้าอย่างเดียว ขอบคุณมากค่ะ ต้มแซ่บเป็ดจ้าเฮีย
ต้มแซ่บเป็ด
จ้าต้มแซ่บเป็ดเป็ดย่างถูกเป็ดย่าง
โอ้โหเป็ด อันนี้เป็นเป็ดย่างนะฮะ
ย่างเฮียรับข้าวเหนียวด้วยหรือเปล่าจ๊ะข้าวเหนียวไม่เอา
อันนี้มีทั้งคอ
จัดเลยเด้อข้าวเลยไก่
ทั้งปีก ทั้งตัว
นี่คือบั้นท้ายจ้ะบั้นท้ายเป็ดย่างจ้ะกรอบๆอ่ะจ้ะ
อันนี้บั้นท้าย บั้นท้ายขายอันเท่าไหร่คะ
ไม้35จ้ะไม้100จ้า
3 ไม้ 100
จ้า
แล้วเป็ดตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวละ160 บาทจ้าเราทานได้ทั้งตัวทั้งกระดูกเลยจ้ะกรอบๆจ้ะ
อ๋อ กรอบเลยเนาะ
จ้า เป็ดไทยเป็ดบ้านนะจ้ะ มาครับเดี๋ยวพี่แพ็คเอง มีเนื้อ
เอา
ห่อ ห่อลงจาน
สามไม้ 3 ไม้ 100ใช่ไหมครับ
เอาก็ห่อก่อนเออมันจะได้เสร็จไงจะสับต้องห่อก่อน
ปิ้งร้อนหน่อย เอ๊ะคอนี่กินได้ตลอดป่ะ มันกรอบไหม
เอาเป็นถ้าเอาเป็นคอเอาเป็นปีกดีกว่า
เหรอ
ครับผม
อ๋อนี่เขาเลาะเนื้อเลาะกระดูกออกหมดเลยเนาะ
ไม่ได้เอาออกครับ
ไม่เขาออกเหรอ
มีอยู่
อ๋อ เดี๋ยวเราเอาสะโพกไปกินก่อนก็แล้วกัน พวกขายดี
เป็นคอหมูย่างครับ
อันนี้ของยังไม่เอาเบื่อละ ลองมาทานของแปลกดี
เอาตำผสมสองครกค่ะ
ตำผสมสองครับ
ไม่ใส่ถั่วนะ
ไม่ใส่ถั่วครับพี่หยอด
พี่อันนี้เปิดกี่โมงฮะ
เปิด7 โมงครับปิด
โอ้ 7 โมงเลยเหรออ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้
7 โมงเช้าปิด5 โมงเย็นครับ
อ๋อพรุ่งนี้มาทานเช้าๆดีกว่า โอเคครับ เป็ดย่างคูเมือง คนมาซื้อเยอะเลยครับ แนะนำครับ เพื่อนๆที่แวะมา ถนน เลี่ยงเมืองนะครับบุรีรัมย์ เป็นอันนี้เป็นสาขา 5โอเคครับ
ขอบคุณมากค่ะ ได้